ชาวราศีพฤษภทุกท่านวันนี้ก็กลับเข้ามารับฟังกับช่องของเรา นั่นก็ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยกันถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภ ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรกันบ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น จะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดกับท่านในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปในช่วงเดือนที่แล้ว และสิ่งที่ดีก็จะมีในช่วงของเดือนตุลาคมไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงของ วันที่หกจะมีดาวพระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีตุลในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีสิ่งของดีๆกับตัวของท่านเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านก็จะดีจะมีจับจ่ายใช้สอยจะมีหยิบอยู่เรื่อยเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีจะมีเงินมีทองเรียกว่าอยากได้สิ่งของแพงๆท่านก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าจะเอาไปโปะหนี้โปะสินอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านทำได้ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านทำอะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะเป็นผลดีตามมาในช่วงของเดือนนี้สิ่งที่ท่านเคยรอคอยบางสิ่งบางอย่างนั้นก็มาถึงตัวท่านท่านจะต้องเรียกว่าไม่ต้องรอคอยอีกแล้วในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านเคยไปสมัครงาน อะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านท่านจะได้ทำงานดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการในช่วงนี้งานดีเงินดีมีตามมาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภนั้นจะบ่งบอกกับในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านและสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้นก็ถือว่าดีโอเคท่านจะทำอะไร ก็มีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่ตลอดไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะได้งานที่ดี งานบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนคอยล้อมหน้าล้อมหลังอีกต่างหาก งานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้นอาจจะมีลูกน้องมีบริวารมาช่วยท่านอีกต่างหากอีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านทำไปก็มีความสนุกมีความเพลิดเพลินบางคนนั้นอาจจะต้องไปทำงาน ต่างที่ต่างแดนหรืออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ท่านจะต้องสัญจรออกไปในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านก็จะไปแทนเจ้านายหรือเจ้านายอาจจะสั่งให้ท่านไปทำที่โน่นบ้างที่นี่บ้างไปทำแทนตัวของท่าน แต่ท่านก็ทำได้เพราะว่าท่านมีพรสวรรค์อยู่แล้วชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำชอบลุยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาท่านทำได้ทั้งนั้นบางทีบางครั้งคนอื่นทำไม่ได้แต่ชาวราศีพฤษภนั้นทำได้ก็ถือว่าท่านเป็นที่เรียกว่ามีพรสวรรค์อยู่ในตัวของท่านอยู่แล้วในช่วงนี้บางคนทำงานอยู่กับที่อยู่กับทางหรือว่าอยู่ประจำที่นั่งตามโต๊ะนั่นก็ถือว่าดวงของท่านดี บางทีบางครั้งในช่วงนี้ท่านอาจจะได้ดิบได้ดีได้เลื่อนตำแหน่งและได้ เลื่อนขั้นไปอีกก็ได้ในช่วงนี้ไม่แน่ไม่นอนถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างบางทีเจ้านายก็ให้ความรักให้ความสงสาร ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกต่างหากในช่วงนี้สำหรับท่านที่ทำงานส่วนตัวอาทิตย์เช่นค้าขายอันนี้ก็ถือว่าดีท่านลงทุนการค้าขายในช่วงนี้จะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จ กับตัวของท่านอีกต่างหากไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือท่านจะเล่ขายหรือบางคนนั้นขายทางออนไลน์อันนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าท่านจะค้าขายอะไรจะมีคนสั่งกันอย่างมากมายกำไรกำไรก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากบางคนก็มีขวากธนาคารเพราะฉะนั้นดวงของแต่ละคนนั้นจะไม่แน่นอนชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จัดว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานบางคนนั้นไปทำงานเกี่ยวกับจัดซื้อจัดขายหรือว่าเป็นนายหน้าอันนี้ก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะพูดจะจาอะไรกับใครก็เหมือนกับว่าตัวท่านมีเสน่ห์พูดจาแล้วก็มีคนเชื่อฟังมีคนเข้ามาติดต่อและก็มีคนเข้ามาร่วมทำงานกับท่านในช่วงนี้การซื้อการขายก็เป็นผลสำเร็จดีอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะขายอะไร จะซื้ออะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีจะมีกำไรกำไรงอกเงยและพอกพูนขึ้นมาหาท่านอีกไม่เรียกว่าท่านยิ่งทำยิ่งก็ยิ่งได้ตังค์ท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินในช่วงนี้จะทำให้ดวงชะตาของท่านดีเกิดขึ้นและทำให้ครอบครัว ของท่านนั้นมีความสุขความเจริญอีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะไปเช้ากลับเย็นโน่นก็มีเช้าไปเย็นกลับก็ถือว่างานของท่านนั้นมีทำตลอดบางคนนั้นออกไปทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง หรือว่าไปทำงานรายวันอันนี้ก็มีคนรับจ้างหรือว่ามีคนจ้างท่านอย่างมากมายบางทีท่านก็รับงานแทบไม่ทันงานโน้นบ้างงานนี้บ้างก็เรียกว่ามีงานทำทั้งวัน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาตัวท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องการงานดีการเงินก็ดีไม่มีบกพร่องอะไรในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของวันที่เก้าจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านนั้นอาจจะมีการต้องระวังกันบ้าง ในช่วงของวันที่เก้าของเดือนตุลาคมอันนี้ที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกนั้น บางสิ่งบางอย่างท่านต้องระวังเขาไว้บ้างการที่เรียกว่าทำงาน ร่วมกับคนอื่นหรือว่าทำงานรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังอาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการเข้าใจผิดซึ่งกันและการงานบางสิ่งบางอย่าง ที่เรียกว่าง่ายกับทำเป็นยากก็มีในช่วงนี้การทำงานรวมกันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอีกแต่หากจะมีการละเงาะละแงะหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังเขาไว้แต่ให้ท่านใจเย็นๆเขาไว้ จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราทำเป็นเรียกว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ในช่วงนี้จะเป็นการดีสำหรับตัวของเราถ้าหากว่าเรามีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าอารมณ์ร้อน จะทำให้ตัวของเรานั้นต้องเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในช่วงของวันที่เก้าเดือนตุลาคมที่มีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ ในราศีพิจิกจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงลงไปได้เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหลีกเลี่ยงในเรื่องที่ไม่ดีได้จะเป็นการดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทอง ให้ท่านระวังเขาไว้ชาวราศี พฤษภในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืม ในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังเอาไว้ถ้าหากว่าใครมาขอยืมในช่วงนี้ท่านปฏิบัติหรือว่าปฏิเสธไปก่อนอย่าไปรับคำเขาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารับคำเขาหรือว่าเราให้เขาขอหยิบขอยืมเวลาเราจะต้องการเอาคืนอาจจะมีเรื่องมีราวเขาอาจจะไม่อยากคืนให้กับเราบางทีบางครั้งนั้นเขาจะไม่ซื่อตรงกับเราเราจะต้องยึดเรียกว่าพยายามอย่าให้เขาจะเป็นการดีให้เราปฏิเสธหรือว่าให้เราปฏิบัติที่เรียกว่าไม่ยอมให้เขาจะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่าเราตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือไม่ให้เขาเขายืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาเขายืมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวเราที่ไม่ดี การเงินการทองนั้นก็เปรียบเหมือนดาบสองคมเราให้เขาไปแล้วก็บางทีบางครั้งก็มาเข้าตัวเรา บางทีบางครั้งเราไม่ให้ก็เข้าตัวเราอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นให้รีบตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือเราจะไม่ให้ใครเขายืมในช่วงนี้เราต้องสงสารตัวเราเองให้มากกว่าไปสงสารคนอื่นเพราะฉะนั้นการทำดีอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้เราทำดีกับใครก็เหมือนกับไฟตกน้ำทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ดี จะไม่มีใครมองเห็นทำแล้วก็เหมือนกับว่า ไม่ได้ทำเราเคยไปทำอะไรกับใครเขาไว้เขาก็หาว่าเราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นการทำบุญคุณคนในช่วงนี้ถ้าหลบเลี่ยงไปได้ก็ให้ท่านหลบไปก่อนใครจะว่าใจดำใจร้ายก็ช่างเขาเถอะเราอยู่ของเราตามลำพังจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีทั้งสิ่งที่ดีและมีทั้งสิ่งที่เราจะต้องระวังแต่ต่อมาภายในช่วงของวันที่สิบหกตุลาคมจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งไปรวมกับ ราศีเกตนั้นจะทำให้สองดวงนี้ไปอยู่ในราศีเดียวกันนั่นก็คือดาวพระเกตอยู่ในราศีพิจิกดาวพระศุกร์ก็อยู่ในราศีพิจิกจึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภในช่วงของวันที่สิบหก เดือนตุลาคมนั้นจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากบางคนอาจจะได้รับโชคใหญ่ บางคนก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หรืออาจจะไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้การเงินการทองอาจจะพุ่งเข้าหา ชาวราศีพฤษภอย่างที่เรียกว่าท่านตั้นท่านต้านรับไม่ทันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จะเป็นโอกาสดีของชาวราศีพฤษภอย่างมาก ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรให้รีบทำในช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีโอกาสทองของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาภายในวันที่สิบหกที่มีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งไปรวมกับ ราศีเกตในช่วงนี้จึงส่งผลดีๆให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้โชคลาภจะดีอย่างมากมายในเรื่องของดวงชะตาราศีก็ถือว่าดีในเรื่องการทำมาหากินก็ดีในเรื่องการเงินการทองก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องโชคลาภก็มีให้ท่านรีบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะไปการติดเชื้อมาจากผู้อื่นหรืออาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของการไปติดเชื้อมาบางคนบางครั้งนั้นอาจจะ ที่เรียกว่าไปทำงานหรือว่าไปรับเชื้อมาอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะปวดหัวตัวร้อนหรืออาจจะเป็นโน่นเป็นนี่ก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้สำหรับท่านที่สูงอายุ ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีโรคเก่าๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้ให้ท่านระวังเอาไว้สำหรับท่าน ที่สูงอายุในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลา ให้ท่านระวังกันเข้าไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วถ้าหากว่าท่านเห็นความดีความชอบมีอยู่บ้างก็ให้ท่านกดติดตามถ้าหากว่าท่านยังไม่เห็นว่าดีหรือยังไม่ชอบก็ให้ท่านละเว้นไปก่อนในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงของท่านในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับความสุขความเจริญกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี